เอามาแล้วครับ เลขซองละล้านของช่างจรวดนะครับ นี่นะครับ ผมซองละล้านครับอุ้ยอุ้ยนั่นตกใจหมดเลย มาแล้วสามตัวสองตัวตรงๆครับ มาแล้วครับผม แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้มาตามให้แล้วนะครับสำหรับเลขซองละล้านของช่างจรวดนะครับ วันนี้ปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยเลยปล่อยวันที่วันนี้วันที่6เนาะเดี๋ยววันที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 จนถึงวันที่ 18 นะครับคุณผู้ชมเลขซองเดียวเล่นได้ทั้ง 7 เที่ยว 7 รอบนะครับอ่ะสำหรับเที่ยวนี้เราเข้าไปดูกันว่าช่างจรวดจะปล่อยเลขอะไรจะให้เลขอะไร
ผมไม่ได้
เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันไป ไปกันเลย
สี่โมงเช้าสี่โมงเย็นนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามเลขซองละล้าน
กีบ
ของช่างจรวดเนาะถือว่างวดที่แล้วถูกทั้งหมด
เจ็ดรอบ
เจ็ดรอบ
ทั้งไทยทั้งลาวเจ็ดรอบ
ถือว่าถูกมาตลอด
ทั้งไทยทั้งลาว
ถูกมาต้อง FC สองพันคนเลย FC ที่อยู่ในไลน์
อืมครับ
สองพันคือเลขเลขซองละล้านนี้มาถ้าใครเคยดูอะธันวาที่ผมเอามาครั้งแรก
ครับ
ตอนนั้นไม่มีเลขให้ FC
อืม
ร้อย sub กับคนมีฝันแหละอันนี้เล่าเรื่องมาก่อนคือว่าไม่มีเลขเผอิญว่ามีมรรคทายกบอกว่าเอาเลขเป็นเลขสะพานบุญเอามาฝาก
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็เลยให้ซองนี้มาเป็นบอกว่าล้านกีบ ก็เลย
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวให้องค์ให้องค์แลนนี้ก่อน
เป็นก็คือว่าเป็นเป็นซองละล้าน
อ่าครับ
พระท่านฝากมากับมรรคทายกแล้วให้ผมมาปล่อย
ครับ
เขาเคยดูคลิปผมในโทรทัศน์คนดูประมาณยี่สิบล้าน เราเลยให้ผมมาปล่อยเลขเป็นเลขสะพานบุญ
อืม ครับ
ถ้าใครถูกมีโชคมีลาภก็ให้ร่วมบุญคนละห้าบาทสิบบาท ท่านไม่ได้เจาะจงแล้วแต่ศรัทธา
ครับ
ครับ เอามาครั้งแรก ผมก็ไม่คิดว่าจะออก ไม่คิดว่าจะถูก
อืม
กลัวเอามาแล้วเรียกนะกลัวไม่ถูกแล้วกลัวเขาจะว่าแต่พอมาปล่อยปุ๊บ
ครับ
คนดูประมาณสามล้านใน TikTok แล้วเลขก็เข้าเก้าสองสองครั้งแล้วแปดหกหกแปดเข้าทุกรอบแตกสามตัวหกสองห้า
อืม ครับ ครับ ครับ
ครับก็เลยทีนี้ก็เลยไปเอามาเอามาสองรอบแตกสิบสองรอบ
อืม
คนถูกได้ประมาณเงินเจ็ดแปดแสน
ครับ
แล้วผมก็ไม่กล้าไปเอาอีก
อืม
ว่าถูกบ่อยกลัวเขาว่านะก็เลยพักแล้วก็มาเริ่มเอาเดือนกุมภาอีก
ครับ
เดือนละสองครั้ง
ครับ
ครับทีนี้ปกติซองละล้านเนี่ย พอหวยออกวันที่หนึ่งมันจะครบรอบพอดี วันที่สองที่สามผมต้องไปเอาซองละล้านแล้ว
ซองละล้านอืม
แต่ว่าทีนี้ที่มันเคลื่อนมาเป็นวันอื่นก็เพราะว่าบางทีด้วยปัจจัยไม่พร้อมอาจจะ FC ยังไม่ได้โอนค่าร่วมบุญเนาะเพราะว่าการเดินทางมันมีค่าใช้จ่ายประมาณ
ครับ
ที่ว่าไปกลับสองสามพันแหละแล้วก็ถวายพระด้วย
อืม อืม
ครับเราจะไปเอามือเปล่าก็ไม่ได้
คือจะข้ามไปฝั่งลาวเลย
ไปที่ช่องแม็กแล้วก็จะมีแม็กกทายกเขาจะมา
ช่องเม็ก อ๋อ
ครับ
ครับ
ครับก็เอามาให้ครับเป็นเลขที่
อืม
คนแปลกหน้าเขาไม่เชื่อใจเขาก็ไม่ให้
อืมอืม
ครับตั้งแต่นั้นมาก็เลยเกิดความ คือซื่อสัตย์ต่อกันอ่ะเขาก็จะให้มาตลอด
ครับ ครับ
เอามาก็ แต่แปลกที่มันถูกตลอดอ่ะ ผมก็งงกัน
อืม
แต่เขาบอกว่าห้าม
อืม
คนที่เอามาห้ามซื้อ
อืม
ซื้อไม่ได้อีก
คิดเป็นเคล็ดลับเนาะ
ถ้าผมซื้อผมลองลองลองซื้อดูมันจะเคลื่อนอยู่เลขหนึ่งเหมือนรอบที่แล้วที่ผมลองซื้อหกอะไรห้าหนึ่งหนึ่งห้าขึ้นไปหกหนึ่ง
ครับ ครับ
ลองลองลองซื้อดู ผมลองซื้อศูนย์แปดเอาไปศูนย์เก้าก็ห้ามซื้อจริงๆครับก็ห้ามซื้อคือคนอื่นซื้อได้แต่
อืม มันจะเพี้ยน มันจะเพี้ยนเนาะ
แต่คนคนที่เอามาห้ามซื้อเด็ดขาด
ครับ
ครับ
อืม ขอแค่นั้น
แสดงว่า
มันเป็นเคล็ด
แสดงว่าที่ไม่เข้าคือช่างแอบซื้อ
แอบซื้อ ถ้าผมแอบซื้อไปก็เลยไม่ไม่วันนั้นลงผมไม่แอบซื้อออกห้าสี่ตัวนี้
ห้าสี่มาสองรอบเลยนะคะ
สี่มาสองรอบ
ต้อง ต้องให้ FC ซื้อเผื่อ
เออต้องให้
ครับ
FC ซื้อเผื่อด้วย
ซื้อเผื่อช่างด้วย
ครับผมซื้อของพระท่านให้ซื้อ
ใช่ครับ
และทุกครั้งที่ออกคลิป ท่านจะให้เราใส่เสื้อเขียว เสื้อเขียวคือคือผ่านตลอด
อืม
อ่า
ครับ FC โทรมาแล้วนะ
สีเขียวเนี่ยครับด้วยเนาะ
อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนะครับ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องกลัวนะครับ
เดี๋ยวกลัวได้เลขแน่นอน ครับทีนี้ก็เลย
อืม
ตัวเจ็ดรอบไม่
เจ็ดเจ็ดรอบอันนี้ไม่ได้โกหกนะครับ เป็นถ้าใครดูดูคลิปแปดหกเจ็ดเนี่ยผมส่งให้
ครับ
FC ดู
ตรงนี้คือซองเที่ยวที่แล้วเนาะ
เรื่องที่แล้ว
ครับผมก็เห็นครับ
ออก
เจ็ด
ซอง
ห้าสี่แตก
รอบ
ซองเที่ยวที่แล้วครับ
สองรอบได้สี่สี่ห้าห้าสี่แตกสองรอบ
ผมก็เห็นนะ
นี่แตกห้าตัวแรกมา
อืม
วันแรกเลยแตกสี่ห้าห้าสี่
ใช่
ครับ
รอบสองแตกหกแปดหกหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่ก็สาม
ครับ
แล้วก็ถูกแปดหกอีก
อืม
เป็นสี่แล้วก็เป็นห้า
อืม
คือเจ็ดรอบโอ้ FC โทรมาอีกแล้ว
อืม
ครับผม
อืม
เจ็ดรอบติดติดๆเหมือนกัน
เจ็ดรอบติดติด
เจ็ดรอบติด
ครับ
ๆครับนี่ FC โทรมา
เจ็ดรอบรวมรัฐบาลไทยด้วยเนาะ
เจ็ดรอบรวมรัฐบาลไทย
ครับ
อู้ใจเย็น FC โทรมาจริงอย่าเพิ่งนั่นได้ FC จ๋า
แล้วปิดเสียงให้
ครับเดี๋ยวติดเสียงให้นี่ครับถ้าอันนี้เข้าจริงๆ
อ่าปิดเสียงไว้ก่อนนะครับ
อย่างนี้ซองตำนานทองละล้าน
เจ็ดรอบติดนะครับ
ครับ
แล้วซองนี้เป็นซองที่เจ็ดที่เอามา แต่ละรอบก็จะมีคนถูก เพราะว่าถ้าสี่รอบขึ้นไปสอบผ่าน แต่รอบแต่สามใบที่ผ่านมาสามซอง แตกเจ็ดรอบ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 หมดเลย
ครับ
ซองเดียวซื้อหวยลาว
แตกเจ็ดรอบครับ ถึง ครับ ถึงถึงจะข้ามพอพอเราอาจจะ
หกงวด
เฉียดเฉียดรอบหนึ่งพอรอบสองทบต้นทบดอกเนี่ยออกบนออกล่างเหมือนที่สี่เจ็ดอะไรนี่แหละจะจะทบทบทบให้เลย
อืม ครับ
รอบที่แล้วมันจะทบ
ทบให้ทบดอกเนี่ยนี่พอ
เพราะว่ารอบรอบหนึ่งมันไม่ออกพอรอบสองออกจะจะออกบนออกล่าง
ก็ ออกออกทบให้ทีนี้พอพอศูนย์แปดไม่ออก
อืม
พอพอมาเลขไทย ทบต้นทบดอกอีกคือเป็นแปดหกเจ็ดกับหกสามเนี่ยพอพอถ้าข้ามปุ๊บจะเขาจะทบทบให้เรา
ครับ อืม อืม
แต่ทุกครั้งที่แล้วผมว่าพระอาจารย์ต้องต้องมีพิธีกรรมอะไรสักอย่างในวันที่หวยออกวันนี้ผมผมเดาเองน่าน่าจะมี
ครับ
ครับ
พิธีกรรม
ข้ามมาจากฝั่งนู้นนะของแท้ต้องช่างจรวดนะครับ
ครับเลขสองล้านนี่คือตำนานเลขสองล้านไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ครับ
กีบ
ไม่เหมือนไม่เหมือนตรงที่
อ่ะ นี่มาแล้ว
เนี่ยที่ไม่เหมือนก็คือ
เดี๋ยวเอามาดูซองก่อน
จากนี้
เนี่ย เนี่ยซองซองซอง อ่าเนี่ยนี่นี่นี่อ่ะเปิดแล้วครับ
สองล้าน
เปิดแล้ว ซองละล้านมาแล้วครับ ขามโค้งมาเลย
ที่ที่ไม่เหมือนก็คือ
ครับนี่นะครับ
ถ้าเลขไทยเขาจะตัดหน้าไอ้ตัดหลังเนาะ
อืม
แต่ซองล้านก็ตัดหน้าให้
ครับ
อืม
ผมยังเคยถามเอ๊ะทำไมตัดหน้าบอกว่า
สังเกตง่ายๆคือตัดตัดนี่หมายถึงขีดขีดเน้นเน้น
คิดว่าให้
ครับ
ให้
ให้ให้บอกว่า ถ้าบางคนก็ซื้อสองสี่เก้า
อืม
ครับ
บางคนก็ซื้อแต่สี่เก้าแต่เขาไม่ซื้อสองสี่
ครับ ครับ
อ่า
แต่พอพอเป็นเลขมันก็
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับที่จรวดเนาะตัวนี้ก็คือเลขซองละล้านนี่ก็ถือว่าเพิ่งเปิดมือนี้สดๆร้อนๆมือนี้วันที่
ครับ สดร้อนๆนะเพิ่งเปิด เจ็ด
วันที่เจ็ด
อ่ะ เปิดวันที่เจ็ด
ไม่เปิดเปิดวันที่หก
เปิดวันที่หก
เปิดวันที่หกเออ
แต่ว่า
อ๋อ
วันที่เจ็ด
อ๋อ
อ่าอ่า
ใช่
งวดแรก
โอเคโอเค
วันที่เจ็ด
รอบแรกคือวันที่เจ็ดมันสิออกมืออื่น
ค่ะค่ะ
ครับ
ซื้อพรุ่งนี้
ครับ
อันนั้นเขา
รอบแรก
นี่ก็คือเพิ่นให้มาแล้วสองสี่เก้าแล้วก็
รู้กัน
สาม
สามเก้าห้า
เก้าห้า
สอง
เลขสองโต้มีอยู่
คือ
สแคปไว้ครับ
สี่ ก็คือเลขเลขหนึ่งพันตัว
ครับ
ท่านย่อมาให้สองชุด เลขหนึ่งร้อยตัว
อืม
ท่านย่อมาให้สี่ชุด
ครับ
นี่อยู่ที่เราจะเลือกบุญใครเยอะก็เลือกถูกตัวใดตัวหนึ่งแต่ถ้าบางคนเขาก็ซื้อหมดนี้
อ๋อ ครับ
ซื้อซื้อซื้อทั้งนี้เลย
แต่ถ้าวนไปวนมาไม่เกินสองรอบเข้าแน่
เข้า
ทีนี้เวลามันออกเขาจะตัดออกไปเรื่อยๆ
เออเข้า
ตัดให้เหลือน้อยที่สุดใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ตัด
หรือไม่ตัดเลย
ทั้งหมดเลย
เข้าหมดเลย
บางทีมาตัวเก่าก็มีแบบห้าสี่มาตัว
อ๋อซื้อจนถึง
ใช่จนหมด
เก่า
จน
ซื้อซื้อ
รอบอ่ะ
หมดรอบจนเจ็ดรอบ
เจ็ดรอบ ซื้อเจ็ดรอบ
จนหมดรอบนะครับ
เขาเขาไม่ให้ตัด
ใช่
อ๋อ ครับ
ครับ นอกจากเราซื้อในรอบหนึ่งอ่ะเราจะซื้อทุกตัวแต่ว่าถ้าใจเราชอบเน้นตัวไหนเราก็จะหนักตัวนั้น
ครับ
อย่างบางคนที่แตกสามตัว
แคปครับท่านผู้ชม
ที่เขาเอาไปซื้อหวยไทยอ่ะเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกแปดถูกทั้งโต๊ะทั้งเต็งก็หลายแสนอยู่
อืม อืม ครับ
นะครับคือก็
คนละไลค์คนละแชร์นะครับ
และนี่ก็ใช่ครับ และถ้าใครถูกก็เบอร์โทรศัพท์นี่ไว้ก็ add ไลน์ไว้ครับ ได้ร่วมบุญกัน
อ๋อครับครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนะครับ
ข้างล่าง
อ่าแคปไว้แคปไว้แคปไว้
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองหนึ่ง
ทำไมต้องสีเขียวไม่ต้องถามนะครับ
เหนียวซับ
สีเขียวเหนียวสับ
เขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับ
นะคะ
คนดูในเพจ
แค่ไว้แค่ไว้
เยอะเยอะมากคนคอมเมนต์นี่คอมเมนต์หนักรัวเลยครับ
ครับ
อืมใครที่จะก๊อปไปปล่อยก็
ครับ
ได้
พยายามอย่าเล่นนะครับก๊อปไปได้แต่ห้ามเล่นนะครับ
เล่น
อืม ครับ
ชาญวุฒิ
ถ้าเล่นแล้วมันจะเครียด
เรียกจะเคลื่อน
ชาญวุฒิค่ะ ชาญวุฒิ
ครับนี่นี่ครับ
แคปนะคะชาญวุฒิแคป
ครับผม
แก็บครับจานวุฒ
นี่ครับ
ถ้าก๊อปไปแล้วห้ามเล่นนะครับ
ซองละล้านผ่านตลอด
ของแท้ก็ห้ามเล่น
ซองละล้านผ่านตลอด
ครับ
อ๋อ ครับ
จะเป็นชื่อของซองละล้านผ่านตลอด
นี่เลขซองละล้านนะครับ
ใครสนใจก็ เป็นแนวทางเพราะนั้นครับผมไม่รู้เลขออกตัวไหนเพราะไม่ใช่เลขผมเป็นเลขที่ฝากมา
ครับ
แต่ว่ามัน
สองล้านล้าน
ไอ้สำคัญที่ที่เข้าเข้า เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้า ถ้าเข้าเมื่อไหร่ผมก็สายก็หกทุ่มครับได้นอน
อืม ครับ
เข้าทุกทีก็หกทุ่มได้นอนทุกที่
นี่แหละบึ๊บ
อืม
ครับ
ทองละลาน
นี่ครับแค่ไว้เดี๋ยวผมจะ
สองสี่เก้า
อ่ะแคปไว้แคปไว้ครับ
ผมก็ชอบนะนี่นะ
FC
FC ถ้าชอบ
ครับ FC ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไว้
รีบแคปเผาแคปเผาแคป
มาฝากแล้วนะคะ
ก็
แคปแล้วแชร์ด้วยเนาะ
แชร์แชร์ด้วย
แชร์ให้
แชร์ด้วย
ครับ
แชร์บอกบุญนะจ๊ะ
ก็ให้
บอกบุญนะ
ครับบอกบุญ
ใครจะร่วมบุญก็ตามเบอร์โทรข้างล่างเลย
ใครร่วมบุญก็ตามเบอร์นี้ครับ
ซองนี้ซื้อทั้งหวยใหญ่เด้อค่ะ
คือซองเดียวได้เจ็ดรอบ
อืมซองเดียวเจ็ดรอบซื้อทั้งหวยใหญ่ด้วย
แต่ถ้า แอดแอดได้ถ่ายไปเขาก็จะย้ำเลขให้ ย้ำย้ำทุกวันย้ำวันเป็นวันย้ำวันเป็นวัน
อืม
คือถ่ายครั้งเดียวแต่ย้ำย้ำเลขได้วันเป็นวันไปเลยครับ
เพราะว่า
ถ่ายครั้งเดียว
ถ่ายครั้งเดียว เพราะว่ารัฐ
เผื่อ FC ลืม
เพื่อนบ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านมันจะ
เพื่อนเพื่อนบ้านอย่าวันเว้นวันพอถ่ายวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ก็เตรียมย้ำเลขย้ำเลขย้ำเลขให้
วันเว้นวันเนาะ อืม ถ้ามันเข้าเราก็ย้ำเลยให้
ย้ำปุ๊บย้ำย้ำ
กันลืมเพราะว่า
ครับ
เลขถ้าไม่ย้ำ
คนจะดูเอ๊ะเลื่อนบางคนพอมาวันที่ที่ถึงวันที่สี่เขาว่าโอ้ซื้อไม่ทันลืมลืมซื้อออกออกห้าสี่ก็
ก็ ลืม
ก็
เสียดาย
ก็คือจะย้ำจันทร์พุธศุกร์
จันเออย้ำให้เขา
จันทร์พุธศุกร์
จันพุธศุกร์ย้ำย้ำสามครั้ง
ครับ
อืม
ถ้าลืมย้ำปุ๊บออกปั๊บปั๊บออกปั๊บพอเราเอามามาบอกปุ๊บว่าโอ้ไม่เห็นเลขเลยบางคนคนไม่ได้ดูคลิปมาดูตอนท้ายแล้วไม่
ครับ
นี่ฮะ
ครับ
ได้ดูไม่ดูดูย้อน เขาไม่ได้ดูวันที่ไง
ครับ
ครับ
อืม
ต้องดูวันที่ด้วยนะคะ
นี่ครับ ก็ดูวันที่ด้วยว่าเลขวันไหนครับ
คือง่าย
ครับ
ๆ นะครับ
ครับ
ไม่ยาก
ซองละล้าน ซองละล้าน
คนปลดหนี้มาหลายแสนก็เพราะซองละล้าน
อ๋อครับ
อืม
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ให้ช่างจรวดคุยกับ
สุดท้ายนี้
FC หน่อยนิดหนึ่งอวยพรเอยอะไรก็ว่าไปสงกรานต์นี้ก็เล่นน้ำอย่าง
อืม
สนุกสนานก็ว่าไป
อืมสงกรานต์นี้ก็ขอให้มีเงินมีใช้เนาะมีโชคมีลาภวันที่สิบหกเนี้ยครับแล้วก็เล่นน้ำอย่างระมัดระวัง
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมทำบุญด้วยสงกรานต์
ครับ
ครับ ถ้ามีโชคมีลาภก็ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าเป็นเลขร่วมบุญกัน
ครับ
แคปไปสุดท้ายแล้วก็นี่ครับ
อ่ะ
ฮึบ
ปึ๊บ
ถ่ายรูปไว้นะคร
ค่ะแชร์แชร์แชร์
ล้า
ับ
เด้อค่ะแชร์
นล้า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 น
ล้านครับ
อ่ะขอให้
ซองละล้าน
หวังว่าจะ
ทุกคนมีเงิน
ซองละ
แตกอีก
ล้านเด
ล้าน
สามตั้วเด้อท่าน
อ
วางให้แตกอีกสามตัวครับนี่ครับ
ผู้ชม
อ่าสาธุสาธุสาธุ
ขอให้แตกสามตัวนะครับ
สาธุนี่ครับซองละล้านผ่านตลอด
รวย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 
นี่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 
มาตอนนี้หน่อย
อ่ะ
เปิด
มาเปิดให้รอบหนึ่ง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ